กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการนำเสนอเรื่องของมณีแดงนวัตกรรมที่ทันสมัย ถือว่าเป็นโมเลกุลทางการแพทย์ที่มีการวิจัยและพัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาความชราภาพของเซลล์ตามธรรมชาติในร่างกายมนุษย์นั่นเองนะคะ คาดการณ์ว่าจะเริ่มนำมาใช้นำร่องในมนุษย์ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาตามต่อเรื่องของเทคโนโลยีชะลอวัยที่ทางนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาและวิจัยเพื่อที่จะนำมาช่วยในการชะลอวัยและชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆภายในร่างกายไปติดตามด้วยกันค่ะ เทคโนโลยีชะลอวัยเช่นการฉีดสเต็มเซลล์การใช้สารสกัดจากเปปไทด์หรือการจัดการเชิงพันธุศาสตร์จะช่วยยับยั้งความชราภาพได้โดยนักวิทยาศาสตร์เริ่มประสบความสำเร็จกับการย้อนวัยในระดับเซลล์แต่งานวิจัยในด้านนี้ยังคงอยู่ในขั้นเริ่มต้นและมีความเสี่ยงสูงค่ะ ทั้งนี้ความชราภาพของร่างกายเกิดจากการสะสมของเซลล์ที่หยุดแบ่งตัวเพราะมนุษย์จะมีความเสื่อมของร่างกายสามครั้งในชีวิตครั้งแรกในวัยผู้ใหญ่เมื่ออายุ สามสิบสี่ ปี ครั้งที่สองวัยกลางคนตอนปลายเมื่ออายุ หกสิบ ปี ครั้งที่สามในวัยชราเมื่ออายุ เจ็ดสิบแปด ปี นี่แหละคือความเสื่อมของร่างกาย สาม ครั้งใหญ่ในชีวิต เรื่องการใช้เลือดของคนหนุ่มสาวเพื่อหยุดยั้งความชรา นี่เป็นเทคนิคการเปลี่ยนถ่ายเซลล์เม็ดเลือดแดงที่รู้จักกันมานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีซึ่งผลการทดลองจาก University College London บ่งชี้นะคะ ว่าการเปลี่ยนถ่ายเม็ดเลือดแดงจะช่วยลดโรคภัยที่เกิดจากความชรา เช่นโรคสมองเสื่อม โรคมะเร็ง และโรคหัวใจได้ค่ะ จากการทดลองกับหนูพบว่าหนูแก่ไม่ป่วยเป็นโรคที่เกิดจากความชรา หลังจากพวกมันได้รับการฉีดเลือดของหนูอายุน้อยกว่าเข้าสู่ร่างกาย นอกจากเทคนิคการถ่ายเซลล์เม็ดเลือดแดงเพื่อหยุดยั้งความชราแล้ว อีลาสมุส ประเทศเนเธอร์แลนด์ยังได้ทำการค้นพบยาย้อนวัยที่สกัดจากเปปไทด์หรืออนุพันธ์ย่อยของโปรตีนที่สามารถกำจัดเซลล์ชราที่แก่จนหมดสภาพและไม่สามารถแบ่งตัวเพิ่มขึ้นได้และยังช่วยในการรักษาบาดแผลได้อีกด้วย ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดูเหมือนจะใกล้จะเอาชนะความชราภาพของมนุษย์ได้มากขึ้นนอกจากการเปลี่ยนถ่ายเซลล์เม็ดเลือดแดงและการใช้ยาสกัดจากสารเปปไทด์แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีการฟื้นฟูเซลล์ที่ช่วยคืนความเป็นหนุ่มสาวการซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อที่เสื่อมสภาพอันเนื่องมาจากวัยที่เพิ่มขึ้นเรียกว่าปัจจัยของยามานากะโดยการใช้โปรตีน สี่ ชนิดเหนี่ยวนำสร้างสเต็มเซลล์ ไอ พี เอส หรือ Induced Pluripotent Stem Cell ทำให้เซลล์ร่างกายของคนปกติสามารถที่จะเปลี่ยนย้อนกลับไปกลายเป็นสเต็มเซลล์ที่มีลักษณะแทบไม่ต่างไปจากสเต็มเซลล์ที่พบในตัวอ่อน ทั้งนี้การทดลองปัจจัยยามานากะพบว่าเซลล์ของคนชราอายุร่วมร้อยปี เมื่อได้รับปัจจัยของยามานากะจนย้อนกลับไปเป็นสเต็มเซลล์แล้ว สัญญาณแห่งความชราทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีบน ดี เอ็น เอ ที่เรียกกันว่า Epigenetic รวมทั้งความยาวของปลายสารพันธุกรรม ที่เรียกกันว่าเทโลเมียร์จะย้อนกลับไปรีเซ็ตใหม่ นักวิจัยพบว่าบางครั้งเซลล์เหล่านี้จะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นเนื้องอก ที่เรียกกันว่าเทราโทมา จะมีลักษณะคล้ายกับอวัยวะที่พัฒนาขึ้นมาแบบไม่สมประกอบ บางทีก็จะเป็นก้อนขน เล็บ หรือแม้แต่ซี่ฟันที่ไปเติบโตอยู่ผิดที่ผิดอวัยวะ ดังนั้นเซลล์ที่เราต้องการจริงๆเพื่อการย้อนวัยอาจจะไม่ใช่สเต็มเซลล์ แต่เป็นเซลล์อ่อนวัยที่พร้อมจะแบ่งเซลล์ออกมาเพื่อซ่อมแซมอวัยวะส่วนที่สึกหรอได้ และไม่ทำให้เกิดเทราโทมา ปัจจุบันศาสตร์การแพทย์ชะลอวัยได้ค้นพบสาเหตุของความเสื่อม ตรวจรหัสพันธุกรรมได้แม่นยำ รวมถึงเทโลเมียร์ และค้นพบสารอาหารไบโอเปปไทด์ สารต้านอนุมูลอิสระ สารทดแทนฮอร์โมน สารสกัดเอนไซม์ต่างๆ และผลิตสเต็มเซลล์ที่ปลอดภัยของคนนั้นๆ หรือของทารกร่วมกันกับการใช้ เอช โอ ทู ความกดดันบรรยากาศสูงนวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่นมาช่วยชะลอวัยได้อย่างได้ผล โดยปราศจากผลข้างเคียงได้สำเร็จแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนามณีแดงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสยามออคิดจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่กำลังประกาศผลในเร็ววัน ทำให้ความหวังในการชะลอวัยกลับเป็นหนุ่มสาวใกล้ความเป็นจริงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เหนือสิ่งอื่นใดการดูแลแบบองค์รวม คือทั้งกายใจจิตวิญญาณและสังคม จึงถือเป็นคำตอบที่แท้จริงสมบูรณ์ที่สุด เพื่อให้การย้อนวัยเต็มไปด้วยความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าเราจะมีนวัตกรรมอันทันสมัยเป็นตัวช่วยในการชะลอวัย แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ เราเองก็ยังคงต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และทำจิตใจของเราให้ผ่องใสไม่เครียดแค่นี้เองก็จะช่วยชะลอวัยได้ด้วยเช่นเดียวกัน
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ